วันนี้เปิดอีกวันหนึ่ง วันสุดท้าย ก่อนล็อกดาวน์ ไม่รู้ว่า จะ ปิด นานเท่าไหร่ ก็ยังไม่รู้ อันดับแรก ต้องปิดก่อนครับ วันนี้ก็ไม่ให้นั่งละ ก็คือ เหมือนวันนี้มาเคลียร์ของ พูดแล้วเศร้านะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับไม่ ก่อนล็อกดาวน์ เชียงใหม่มีผู้ติดเชื้อ วันนี้ไม่เยอะหรอกห้าสิบห้าคน แต่มันมีผู้เสียชีวิตด้วยไง ผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก น่าจะเพิ่มอีกสามคนเป็นห้าคนแล้ว ก็เลย รู้สึกว่า เริ่มเป็นห่วง เป็นห่วงตัวเองแล้วก็ กลัวเพราะว่าโรคนี้รู้สึกว่าเป็นแล้วจะติด ติดติดกันง่ายมาก วันนี้ก็เหมือนจะพายุจะเข้าด้วย เงียบเหงาครับดูบรรยากาศโดยรวม ของร้าน ไม่มีอะไรเลย ไม่กล้าทำอะไร เดี๋ยวจะติดป้ายมาอีกรอบวันนั้นจะขึงไว้เลย นี่ฝนมันจะตกด้วย ก่อนล็อกดาวน์ พายุเข้าแล้ว เงียบครับเงียบเงียบมาก วันนี้ก็ขอแค่ ค่ากุ้งสักสองโลก็พอแล้ว มาทำกับข้าวหน่อย อืม ทำป้าย เยอะ ก่อนล็อกดาวน์ วันนี้วันสุดท้าย ก็ไม่ได้ขายนะเพราะว่า จะปิดยาวเลย แม้แต่รถโดยสารรถไฟเชียงใหม่นี่ก็ไม่ให้เขายังไม่วิ่งเลย งดเดินขบวนตั้งร้อยยี่สิบเอ็ดขบวน ตั้งแต่วันที่สามสิบถึงเดือนเอ่อสามสิบเมษาถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาเนี่ย รถไฟร้อยยี่สิบเอ็ดขบวนรถงดเลยนะ จากกรุงเทพเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นจริงเขาก็ไม่ให้ออก โคม่าอีกห้าไออีกสิบห้าคน เชียงใหม่นะมีโคม่าอีกสิบห้าคนนะ น่า เสียชีวิตเพิ่มอีกสาม วันนี้เขาให้ลงทะเบียน ฉีดวัคซีนด้วยนะ สำหรับผู้อายุเอ่อตั้งแต่ เดี๋ยวนะตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ สิบแปดถึงเท่าไหร่เนี่ยแหละแล้วก็กลุ่มเสี่ยงคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเขาจะให้ไป ลงทะเบียนฉีดวัคซีน ผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปและผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรัง ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยเริ่มฉีดวันที่เจ็ดเดือนมิถุนาเดือนหน้าเนาะ ก็เป็นเดือนหน้า เดือนหน้าแล้วก็ สำหรับประชาชนทั่วไป แต่อายุสิบแปดปีถึงไอ้ ห้าสิบเก้าปีลงทะเบียนได้วันที่หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคมกว่าจะได้ ฉีดก็น่าจะนู่นประมาณเดือนตุลาด้วยนะ ถ้าถ้าวัคซีนมันมาทันนะก็น่าจะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ ที่นี่คือหยุดแล้วล่ะคือวันนี้วันสุดท้ายนะก่อนที่จะล็อกดาวน์ทุกอย่างก็คือจะปิด ปิดเลยนะไม่ใช่ว่า ปิดจนกว่าไอ้มีประกาศออกมาใหม่ อ่าทนเอาครับพี่ทุกที่เหมือนกันหมดเลยใช่ครับนี่เราไม่ได้โทษใครทั้งนั้นนะ เราเพราะว่ามันไม่ได้โดนเฉพาะเรามันโดนกันทั่ว ทั่วโลกนะทั่วโลก เพราะฉะนั้นเรา จะไปโทษใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ มีหน้าที่ดูแลกันต่อไปคือดูแลตัวเอง แต่วันนี้ก็ ตรงกับพายุเข้าด้วยก็โอ้ก็น่าจะ ก็น่าจะฟาว ดูแล้วไม่น่าจะได้อะไร แต่ก็ไม่เป็นไร ก็คือ มาก็ถือว่าเราได้มาทำกับข้าวกินแล้วก็ เหมือนเคลียร์ของในตู้ด้วยก็จะได้ ปิดเลยปิดตู้นะรอรอ รอให้สถานการณ์มันดีแล้วก็ทุกอย่างโอเค เราก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อ่า เราต้อง มันต้องมีความหวังอยู่แล้วแหละทุกคนทำทุกอย่างมันย่อมมีความหวังอยู่แล้ว อย่างผมคนนึงผมหวังว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะกลับมาเหมือนเดิม สถานการณ์กลับมาเหมือนเดิมเราน่าจะ ยืนตรงจุดที่เราควรจะยืนได้นะ ก็เอาใจช่วยทุกคนแหละสปสช.ย้ำตรวจรักษาโรคโควิดไม่เสียตังค์นะบางคน ถ้าเสียนี่ถ้าเราไปรักษาเนี่ยอาจจะ รักษาเอกชนนะอาจจะเสียค่าห้อง เป็นส่วนเป็นส่วนต่างแต่ค่าอยู่ค่ายานี้ ไม่น่าเสีย ไม่น่าเสีย ค่าอยู่ค่ายานี้น่าจะเขาน่าจะช่วยเราหมด น่าเขาน่าจะรักษาเราหมดเลยเพราะฉะนั้นคือคนที่ว่าเสียค่ารักษาโควิดเนี่ยที่จริงอาจจะ ไปแพงกับไอ้ตรงค่าห้องมากกว่าผมว่านะบางคนแบบว่ามีสตางค์หน่อยหรือว่า อ่าเวลาหมออะไรโทรไปเขารับไปส่งอ่ะ อาจจะไปลงใส่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเอกชนเขาก็บวกค่าห้องไปไงเนาะ ถ้าบวกค่าห้องมันก็ประมาณนั้นแหละ ถ้าบวกค่าห้องมันก็อยู่ที่ว่าห้องนั้นเป็นห้อง ห้องราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ บางทีห้องนึงคืนละสองสามพันอย่างเงี้ยสมมตินะสามพัน สามพันรักษาสิบสี่วันเงี้ยสิบสี่วันแล้วก็คูณด้วยสามพันมันก็จะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ ก็ประมาณนั้นแหละอาจจะรวมค่าอาหารเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ค่ารักษานี่ไม่น่าเกี่ยวนะ ไม่น่าเขาไม่น่าบวกเข้าไปนะ ก็ดูดูแล้วก็ อยู่โรงพยาบาลไอ้โรงพยาบาลสนามเขาอ่ะมันไม่น่าจะเสียอะไรเลยน่าจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนี่ก็จะมีส่วนต่างตรงนี้แหละที่ว่าทำไมรักษา โควิดไหนบอกไม่เสียตังค์ทำไมต้องจ่ายเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเนี่ยก็ว่านะผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ค่าห้องกับค่าสวัสดิการที่เขาเลือกไว้ดีกว่า เขาเลือกไว้มากกว่าเพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นมันไม่น่าจะเกี่ยวกับไอ้ยารักษาโรค ยารักษาโควิด มันเป็นส่วนเป็นส่วนต่างมากกว่า อืม ก็ ถือว่า รุนแรงกว่าทุกรอบ หนึ่งรอบสองเยอะเยอะมากๆเลยแหละเพราะว่า ยอด ยอดเสียชีวิตต่อวันเนาะอย่างวันนี้ยี่สิบเอ็ดรายนี้ถือว่าไม่ไม่ธรรมดานะเยอะมากนะ ยี่สิบเอ็ดรายเชียงใหม่ขนาดเป็นจังหวัดนี้ยังโดนไปตั้งสามราย เชียงใหม่นี่โดนไปสามรายนะ วันนี้เสียชีวิตสามรายเลยนะ รวมนะ เพียงแต่เขาไม่ได้บอกสถานที่เฉยๆว่า คนที่เสียชีวิตนะพำนับหรือว่าอาศัยอยู่ที่ตรงไหนอย่างเงี้ยนะ แต่ไอ แต่ยอดผู้ติดเชื้อนี้ วันนี้ก็ เพิ่มมาห้าสิบห้าราย ก็ถือว่า ลดลง ลดลดลงมามาก อ่าสำหรับต้นต้นเดือนนะเดือนเมษาที่ผ่านมาที่ว่าต้นต้นเดือนอันนั้นนะขึ้นเยอะมากเลยทีวันละร้อยกว่าสองร้อยสองร้อยกว่าร้อยกว่ามาตลอด อ่าช่วงนี้ลด เริ่มลดลงมาเรื่อยๆได้จากห้าสิบ เลขสามหลักนะ สามหลักมาตั้งเกือบครึ่งเดือนอ่ะแล้วก็ลงมาสองหลักสองหลักสองหลักตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบกว่า หน้าเชียงใหม่ผมคิดว่าน่าจะคุมอยู่ได้ เดือนนี้น่าจะคุมอยู่นะผมหวังว่านะ น่าจะคุมอยู่แล้วแล้วพวกพวกเราน่าจะกลับมาทำมาหากินได้ปกติน่าจะ น่าจะเดือนนี้อาจจะไม่ทันหน้าก็ขอให้มันเป็นเดือนเดือนหน้าก็ถ้าจะให้หยุดเดือนหนึ่ง ก็พร้อมที่จะหยุดให้นะเพราะว่าถ้าให้ความร่วมมือเนี่ยผมพร้อมหยุดให้อยู่แล้ว หยุด แต่ แต่หยุดแล้วขอให้จบไงใจจริงคืออยากให้มันจบนะ ไม่อยากให้มันเรื้อรังไม่อยากให้มันยืดเยื้อ ก็คือเรา หยุดได้เราหยุดเลยแต่ถ้ามัน อย่างนึงเราก็เป็นห่วง สุขภาพด้วยเนาะบางคนมันไม่แน่เนาะเราเปิดร้านบางทีบางครั้งเนาะร้อยพ่อพันแม่ด้วย แต่ก็โอเค ก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไป วันนี้ก็ ฝนตกพายุเข้านะเดี๋ยวผมส่องดู พายุเข้า ที่ที่เชียงใหม่นะครับวันนี้เวลาก็ประมาณห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นที่เชียงใหม่ ฝนก็ค่อนข้าง แรงแต่ไม่มีลม ไม่มีลม โอเคยังไงก็สู้กันต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ